ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีงัวไทยพื้นบ้านมาแบ่งปันพี่น้องครับ เป็นงัว ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกแล้วกับบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากได้ชื่นชอบอยากนำไปเลี้ยง อ่าผมก็บริการรับจัดส่งทั่วประเทศครับแต่ว่าถ้ามันไกลจากส่งฟรีแล้วทางผู้ซื้อก็ต้องออกค่าน้ำมูกน้ำมันซอยทางผู้ขายด้วยครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันส่วนต่างนี่ก็ตามแต่พูดคุยตกลงกันได้ครับ แล้วก็อีกอย่าง ก่อนสิซื้อท่านก็ต้องปรึกษากันภายในครอบครัวด้วยครับเห็นดีนำกันก็จ้องโทรมาครับ ถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองครับพี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด งัวอยู่นี่มีอยู่สองชุดครับพี่น้องครับ อ่าต้นคลิปก็สิเป็นราคาแยกแต่ละชุดท้ายคลิปก็สิเป็นราคายกด้วยครับพี่น้องครับ อ่ะ บ่ว่าหลายยายห้างครับมาเมืองชุดแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นชุดสามตัวแม่ลูกผู้กับงัวสาวอายุอ่าสี่สิบเดือนนี่ครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ ตัวแม่ลูกผู้แม่เพิ่นก็เป็นงัวลูกแรก แม่สูง อ่า เมตรสามสิบบวกลบสอง ลูกไส้อายุท่านในพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่าสำหรับราคาขายนะครับพี่น้องครับเอาไปหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับได้ตัวเมีย สองตัว ตัวผู้หนึ่งตัวครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทสำหรับคนทุนหน่อยกับพ่อเลี้ยงอย่างนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับผ่านไป อ่าบัดนี้มาเมืองชุดที่สองเป็นแม่ลูกผู้ อ่าลูกบ่เกินตัวที่สองนะครับพี่น้องครับแม่สูงร้อยสามสิบบวก ลูกไส้อายุสี่เดือนกว่า นี่ครับตัวแม่เพิ่น นี่ตัวแม่ นั่นตัวลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ โครงสร้างแม่ดีเลยครับพี่น้องครับเอาไปคุ้นกันได้ งัวสิขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยแต่ว่าบ่ได้ขี้ริ้วขี้เล่แข็งแรงครับแขนล่าขาเกิง อ่าพร้อมครับแม่สาวไทย อ่ารุ่นส้นขวบอ้วนๆแม่ดำนะครับพี่น้องครับ เกาไปหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเช่นกันครับพี่น้องครับสามตัวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาเมืองแม่สาวไทย วันนี้สั้นๆแต่ว่าได้ใจคว่ำครับพี่น้องครับในกรณี พ่อแม่พี่น้องยก สองชุดหกตัว เอาไปสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท นี่ครับแม่สาวไทยเนี่ย อ้วนๆแฉนๆ ส่วนแม่นั่นอ่าห้อยซี่เราว่าเสียไว้ได้กินน่องมันครับ ถ้ามึงรู้มันเกินมันท้องครับแม่แดงข้างหน้ามันเป็นแม่ของตัวดำนี่แหละครับ นี่ครับนี่นี่หกตัวนี่แล้วครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยถ้าพ่อแม่พี่น้องยก คุ้มค่าเด้ครับพี่น้องครับ นี่ครับหกตัว สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยถ้าแยกกับชุดละหมื่น หมื่นหกพันห้าสามตัวนะหมื่นหกพันห้าถ้าแยกกับสีแพงก็ยกได้ครับพี่น้องครับให้เข้าใจตามนี้ครับ สำหรับที่นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกล่าวสวัสดีครับ